กับเซ็นทรัลพระรามสอง โลตัสและบิ๊กซีค่ะ รวมถึงนะคะโรงพยาบาลพระรามสองด้วย พื้นที่ขนาดถึง สิบเก้าจุดสองศูนย์ ตารางวาค่ะ เดินเข้ามาแล้วนะคะ จะเจอในโซนของ Living Room หรือว่าบริเวณห้องรับแขกนั่นเองสำหรับภายในตัวบ้านค่ะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ และสำหรับห้องนี้เป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ วางเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันเลยค่ะ รวมถึงนะคะ วางเตียงได้ถึงขนาด หก ฟุตเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะนัทพาคุณผู้ชมค่ะมาชมโครงการบ้านค่ะในย่านพระรามสองค่ะกับโครงการ Golden Town พระรามสองค่ะในทำเลที่ตั้งซอยวัดพันท้ายนรสิงห์นะคะแขวงพันท้ายนรสิงห์ค่ะเขตเมืองสมุทรสาครค่ะจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองค่ะใกล้สถานที่สำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าค่ะกับเซ็นทรัลพระรามสองโลตัสและบิ๊กซีค่ะรวมถึงนะคะโรงพยาบาลพระรามสองด้วยแล้วก็สถานที่ศึกษาค่ะอย่างโรงเรียนอัสสัมชัญพระรามสองนะคะสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะรอบโครงการเลยค่ะกับสระว่ายน้ำฟิตเนสค่ะสวนสาธารณะแล้วก็ถนนเส้นเมนหลักของโครงการใหญ่และกว้างสะดวกมากๆเลยค่ะรวมถึงในเรื่องของการเดินทางค่ะยังเชื่อมต่อนะคะไปยังทางด่วนค่ะแล้วก็รวมถึงนะคะใกล้กับนะคะถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกด้วยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันนะคะ ตอนนี้นัดอยู่บริเวณหน้าบ้านเลขที่ หนึ่งสองสองทับเก้าสี่ ค่ะกับทาวน์โฮมสองชั้น สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะบริเวณพื้นที่หน้าบ้านสามารถจอดรถได้ หนึ่งถึงสอง คันเลยค่ะรวมถึงนะคะต่อเติมค่ะกับหลังคาโรงจอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูภายในบ้านกันนะคะว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็อยู่ภายในพื้นที่ภายในบ้านแล้วค่ะกับพื้นที่ขนาดถึง สิบเก้าจุดสองศูนย์ ตารางวาค่ะเดินเข้ามาแล้วนะคะจะเจอในโซนของ Living Room หรือว่าบริเวณห้องรับแขกนั่นเองสำหรับภายในตัวบ้านค่ะต้องบอกว่ามีประตูขนาดใหญ่นะคะที่ส่องค่ะให้ตัวบ้านดูสว่างมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็รวมถึงค่ะถ่ายเทอากาศได้ดีด้วยและเดินลึกเข้าไปอีกหน่อยค่ะสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้ถึงสี่ที่นั่งเลยสำหรับบริเวณชั้นหนึ่งค่ะมีถึงหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องนอนค่ะแล้วก็หนึ่งห้องน้ำนั่นเองสำหรับค่ะนะคะหนึ่งห้องครัวค่ะต่อเติมเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะรวมทั้งค่ะสามารถเป็นพื้นที่ซักล้างได้สำหรับห้องนอนค่ะสามารถทำเป็นห้องผู้สูงอายุได้เลยค่ะซึ่งสะดวกมากๆหรือว่าปรับตามค่ะตามความต้องการได้เลยและรวมถึงค่ะห้องน้ำที่มาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครันค่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อบริเวณชั้นสองนะคะ ตอนนี้เดินขึ้นมาบริเวณชั้น สอง แล้วค่ะ มีทั้งหมด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ และสำหรับห้องนี้เป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ วางเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันเลยค่ะ รวมถึงนะคะ วางเตียงได้ถึงขนาด หก ฟุตเลย โต๊ะทำงานหรือว่าจะเป็นค่ะ ตู้โชว์ ตู้เสื้อผ้าได้เช่นเดียวกันค่ะ และยังคงมีนะคะระเบียงในตัวห้องด้วยค่ะ ที่สามารถมองเห็นวิว รวมถึงนะคะรับอากาศถ่ายเทค่ะ ซึ่งต้องบอกว่านะคะสำหรับค่ะ อีก สอง ห้องก็จะอยู่บริเวณด้านหลังตัวบ้านนะคะทำเป็นห้องพักก็ได้ห้องทำงานหรือว่าห้องน้องๆหนูๆได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับห้องน้ำค่ะ เป็นบริเวณที่ใช้ร่วมกันทั้ง สาม ห้องนะคะ มีสุขภัณฑ์ที่ครบครันค่ะ แล้วก็มีโซนอาบน้ำด้วยนะคะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการ โกลเด้นทาวน์ สอง โดยเริ่มต้นจากห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพระราม สอง ถนนพระราม สอง ขับตรงไปบนถนนพระราม สอง ประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนทางหลวงชนบทหมายเลข สองศูนย์ศูนย์สี่ ขับต่อไปบนถนนทางหลวงชนบทหมายเลข สองศูนย์ศูนย์สี่ อีก หนึ่ง กิโลเมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ด้านซ้ายครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมนะคะกับทาวน์โฮมสองชั้นค่ะที่ตอบโจทย์ของการอยู่อาศัยสุดๆเลยค่ะสำหรับท่านไหนที่สนใจสอบถามผ่าน สาม ช่องทางได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube และ TikTok ค่ะ และอย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะอย่างบ้านบ้านแอปพลิเคชันค่ะที่รวบรวมทรัพย์มากกว่า สามพัน รายการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์โฮมอาคารพาณิชย์และคอนโดมิเนียมนั่นเองค่ะ คลิกดูได้เลยว่าอยากได้ทำเลที่ใช่หรือว่างบประมาณในใจ และที่แน่ๆค่ะสามารถนะคะคลิกได้เลยค่ะกับการนะคะเข้าชมกับสถานที่จริงได้แบบฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ผ่านบ้านบ้านแอปพลิเคชันนะคะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาของนัดแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ